สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีเด็กๆครับผม สวัสดีน้องไนท์ครับ พี่ไนท์ พี่ไนท์กำลังกินข้าวไปโรงเรียนครับ ข้าวกับไข่กระทะ น้องนนท์สวัสดีครับ ลูกสาวกับลูกชายครับผม ทำอะไรครับ ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันครับ แต่งตัว ไปโรงเรียน น้องนนท์ไปโรงเรียนยังครับ ไปโรงเรียนยัง อ่ะ ปรบมือทักทาย ปรบมือทักทายครับ โอ้ อ่ะปรบมือปรบมือครับผม ปรบมือครับ ปรบมือเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร น้องนนท์สิบเอ็ดเดือนแล้วครับ ยังไม่ถึงขวบครับ พูดยังไม่ได้ครับ อ้ออ้อแอแอไปกับพ่อกับแม่ อ่ะโบกมือทักทายครับโบกมือทักทาย โบกมือทักทายครับ เป็นเด็กร่าเริงครับผม น้องนนท์ อ่า น้องนนท์เป็นเด็กร่าเริง อ่ะดูดิเนี่ย อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ่าวนาถ Channel นะครับผม ขอบคุณมากครับ